ชีวิตยุคทันสมัยมันขาดมันหายเธอไม่เต็มสักที เจอใครที่เขาได้ดีก็วิ่งแข่งทันทีอยากจะเป็นเหมือนกัน ร้องหาดินฟ้าให้ช่วยดูเหมือนคนป่วยขอยาแก้ปวดเฉียบพลัน เงินทองมาตั้งปองอวดกันใครมากกว่ากันได้กลายเป็นคนดี เย็นไว้นะโยมมันอยู่ที่ใจนะโยม เย็นเย็นไว้นะโยมมันอยู่ที่ใจ ของโยมปัญหามากมายปะปนชีวิตมันวุ่นวายสับสนจะยากดีมีจนก็ต้องนิมนต์หลวงตา หลวงตามหาชน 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 หลวงตามหาชน
<coughs> หลวงตาอยากจะปรึกษาผู้ใหญ่ทับทิมกับเสี่ยสมบัติ เวลาเนี้ยเด็กในหมู่บ้านเรามันติดเกมกันเหลือเกินเลยหลวงตาก็อยากจะให้เด็กมันกลับมารักการอ่านแต่ว่าห้องสมุดที่เรามีอยู่เนี่ยมันก็ทรุดโทรมเต็มที
ทับทิมก็อยากจะซ่อมอยู่เหมือนกันค่ะหลวงตา เพราะว่าตอนนี้ห้องสมุดอะไม่มีใครเหลียวแลเลยค่ะ
นี่ว่ากระทบใคร ฉันน่ะนี่หาว่าฉันไม่เหลียวแลห้องสมุดเหรอ
เสียงตุ๊กแกมันร้อนท้องที่ไหนวะสงสัยจะกินปูนเข้าไปเพียบ ตุ๊กแก 1,000 อะไรเนี่ย
เสี่ยครับแต่ทัพทิมเขาไม่ได้ว่ากระทบเสี่ยอะไรนะครับ เสี่ยร้อนตัวไปเองหรือเปล่า
ร้อนตัวก็เมื่อกี้พูดถึงกันอยู่แบบเนี่ย แม่ไม่เหลียวแล
เอาละเอาละเอาละ หลวงตาก็อยากจะปรึกษาว่าเราจะปรับปรุงแก้ไขห้องสมุดนี้ยังไงกันดี
ไม่น่าจะยากครับหลวงตาครับก่อนอื่นเลยเนี่ยเอาอย่างนี้ก็แล้วกันครับเราทาสีสันให้มันดูสดใสทาสีใหม่นะครับแล้วก็หาหนังสือของเด็กๆที่มันสนุกสนุกเอามาล่อตาล่อใจเด็กขี้คร้านเด็กจะ แหงเข้ามาห้องสมุดเพียบเลยไง
แล้วทั้งค่าสีค่าหนังสือเนี่ยเสี่ยจะหางบประมาณมาจากไหนครับ
ลองภูมิมาซะด้วยเอาอย่างนี้แล้วกัน ถ้าไม่มีปัญญานั่งอยู่เฉยๆเดี๋ยวฉันจัดการเองคนเดียวจบไม่มีปัญหา
เสียแต่หลวงตาว่าอย่าทำคนเดียวเลย ทำเป็นผ้าป่าสามัคคีกันเถอะคนอื่นเขาจะได้ร่วมบุญกับเราด้วยไง
หลวงตาผมว่าเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับต้องทำเหรียญนะครับต้องทำเป็นเหรียญ หลวงพ่อบุญรุ่นหนึ่งเจริญพรบน100,000เจริญพรล่าง100,000เหรียญโอ้โหรับรองสีเสือเลยไม่ต้องทาใหม่นะผมว่าสร้างใหม่เลยดีกว่า
โอ้โหเสีย ไอ้เรื่องลงเลขลงยันเนี่ยหลวงตาไม่ถนัดเลยขอเธออย่าทำเลย นะ
ก็ได้ครับ
แต่ว่าเสี่ยจะทำอะไรก็ปรึกษาหลวงตาก่อนนะ แต่ขออยู่สองอย่างคืออย่าทำเหรียญหลวงตากับอย่าไปบีบให้ชาวบ้านเขาทำบุญแล้วกัน นะ
โอเคครับ ตกลงตามนั้น ก็ไม่ต้องห่วงแล้วครับหลวงตาครับเดี๋ยว ผมรับปากให้เดี๋ยวผมทำให้เต็มที่ครับ
อนุโมทนาด้วยนะ
ครับ
ก็จะทำคนเดียวไงเรื่องของเรื่อง
เดี๋ยวนะหลวงตาขออนุญาตโทรศัพท์ก่อนนะ
ใครโทรมาหาหลวงตา ต้องเป็นน้าบัวแน่ๆเลยพักนี้โทรมาจี้หลวงตาน่าดูไม่รู้มีอะไร
เฮ้ยยอด หลวงตาน่ะเขาตัดแล้วโว้ย แต่โยมบัวเนี่ย เขาตามรบกวนน่ะ สงสัยให้หลวงตาสึกหรือไงก็ไม่รู้
ทำบุญไหมครับ
ไม่ทำบุญหน่อยอะพี่
ทำบุญกันหน่อยไหมฮะ
ไอ้เล็ก
ครับ
ในตู้ได้หรอวะ
ในตู้ครับ 20
20ครับโอ้โหชาติหน้าซื้อหนังสือได้วะ
โอ้โหอา มีเท่าไหร่ก็เท่านั้นดิอาจะกังวลทำไมอะครับ
ฉันจะต้องพิสูจน์ให้ชาวบ้านได้รู้ให้ได้ว่าเขาคิดผิดแค่ไหนที่ไม่เลือกคนอย่างฉันเป็นนายกอบต.
โหอายังไม่ลืมอีกเหรอเนี่ยหลวงตาเขาเคยสอนไว้ว่ามียศเสื่อมยศมีลาภเสื่อมน้ำตก
โอ้ ตลกใหญ่แล้ว
ครับ
ไม่ได้เว้ย มันต้องให้เห็นกัน เดี๋ยวแกคอยดูฉันเดี๋ยวคราวนี้คนจะมากันทึบเลย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกท่าน มาขอเชิญร่วมมาทำบุญสร้างมหาบุญมหากุศล ตายไปเกิดไปชาติหน้าทำบุญในครั้งนี้จะได้ขึ้นไปถึงสวรรค์ชั้น บรรพิภพ บรรพิภพเลยนะผมจะบอกให้ฮะ หมีนี่อ่ะพี่อ้อยสวัสดีครับพี่อ้อย
สวัสดีจ้ะ
เดี๋ยวพี่อ้อยเชิญร่วมทำบุญกันนิดนึงนะหยอดตังค์นิดนึงนะได้ข่าวว่าลูกจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยนี่เอาเลยลูกจะได้สอบเข้าได้
จริงเหรอจ๊ะ
จริงสิเอาเลย อธิษฐานเลยอยากเข้าคณะไหนอธิษฐานเลยแล้วเดี๋ยวได้เชื่อสิ บุญกุศลกับการศึกษาเนี่ยมันแรงนะ
ถ้าอย่างนั้นขอเข้าคณะแพทย์เลยก็แล้วกันอมเพียงเพียงเพียง
ใส่ไปเลย รวมบุญรวมกุศลด้วยนะ
สาธุจ้ะจ้ะ
โอเคเข้าแพทยศาสตร์ชัวร์
ยายขอทำบุญด้วยจ้ะ
โอ้ยายมีเท่านี้เก็บไว้กินข้าวดีกว่า
เฮ้ยนี่
ครับ
เอ้ยยายก็จะทำบุญไปขัดบุญขัดลาภเขาเดี๋ยวเขาอยู่ได้อีกไม่นานเดี๋ยวเขาก็จะต้องไปขึ้นสวรรค์แล้วให้เขาได้ขึ้นสวรรค์อย่างสบายเถอะ มา
จ้ะจ้ะจ้ะ
ยายมา แม่ อธิษฐานนานนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ยายจะมาทำอีกนะจ๊ะ
โอ้ดีมากยายทำบุญกันอย่างนี้นะได้ไปกันสบายๆนะเกิดมาได้ฉลาดฉลาด
มีแต่กล้วยกับข้าวสาร
เขาจะทำอะไรของเขา
คงไม่รู้ มาแล้วเนี่ย ทับทิมซื้อของมาเนี่ยทำเป็นหรือเปล่า
ก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะยังไม่เคยทำ
เอา
แต่ทับทิมก็ดูแม่ทำอยู่บ่อยๆนะฝึกอีกนิดเดียวก็ฉลุยแน่ เดี๋ยวคอยชิมดูสิ
แต่ฉันว่านะ อย่างทับทิมเนี่ย ไม่เหมาะกับการทำขนมแบบนี้หรอก น่าจะต่อยมวยคาดเชือกกันนะ
อยากโดนสักบัตรไหม
เอาลงเดี๋ยวนี้
นี่ก็ทำกับเขาสักขนาดเนี้ยจะให้ไปต่อยมวยหรือทำอาหารดีอะฮะ
ลง
ทีม
นั่นมันเมียเก่าหลวงตานี่หว่า มาที่นี่ทำไมวะ
ท่าทางลุกลี้ลุกลนไม่รู้จะมารบกวนอะไรหลวงตาเปล่า
แต่ฉันกลัวอย่างเดียวอะกลัวจะไม่ทำให้หลวงตาสึกสิ
ไว้นะโยมมันอยู่ที่ใจ ชน
เอง
ได้ดังนี่ อดีตภรรยาหลวงตามาเว้ย
เห็นแล้วค่ะก็เลยตามมานี่ไง
ที่ ท่าทางลุกลี้ลุกลน ไม่รู้จะมารบกวนอะไรหลวงตาเปล่า
ทำแบบนี้เนี่ยมีเจตนาอะไรแอบแฝงหรือเปล่าครับ
แต่ฉันกลัวอย่างเดียวอะกลัวจะไม่ทำให้หลวงตาสึกสิ ไม่ต้องกลัวหลวงตาสึกเณรยังอยู่กันนี่แหละที่ฉันกลัวไง
ลูกอาการไม่ดีขึ้นเลยค่ะหลวงพี่ หมอบอกว่า ร่างกายของลูกไม่รับยา ลูกคงอยู่กับเราได้อีกไม่นานนะคะ
เราจะให้หลวงพี่ช่วยอะไรบ้าง
อยากให้หลวงพี่ ไปหาลูกบ้าง อย่างน้อย ให้ลูกของเราได้เห็นหน้าพ่อเป็นครั้งสุดท้ายก็ยังดีค่ะ
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเชิญร่วมทำบุญนะจ๊ะไม่ต้องห่วงเรื่องปัจจัยมีมากทำมากมีน้อยได้น้อยบุญกุศลก็ลดหลั่นกันไป คุณพี่สมบัติหย่อนไปแล้ว100 บาทสา ธุ ทำบุญบริจาค100 บาทนะครับคุณพี่สมบัติไม่ต้องห่วงคุณพี่สมบัติจะได้ขึ้นไปถึงชั้นประถมเทพสาธุ แม่ คุณพี่สมบัติทำบุญ100 บาทก็ได้ไปแค่ชั้นนั้นเองนั่นแหละจ้ะ
ขอเป็นชั้นเทพมากกว่านี้ไม่ได้เหรอ
โอ้ยถ้าอยากเป็นชั้นเทพมากกว่านี้ก็ต้องให้ คุณเล้งครับช่วยอ่านบัญญัติของชั้นเทพให้พวกเราฟังนิดหนึ่งครับ
ได้ครับผมคือถ้าบริจาค500ถึง
ฟังนะครับ
1,000 บาท ก็จะได้เป็นมัธยมเทพรู้อดีตรู้อนาคตและถ้าใครบริจาค 1,000 ถึง 5,000 บาทจะได้เป็นอุดมเทพ สามารถมีความคิดที่เฉลียวฉลาดได้และใครที่บริจาค
ฟังไว้ครับ
5,000 ถึง 10,000 บาทก็จะมีความคิดที่จะรู้อนาคตและอ่านตัวเลขได้อย่างแม่นยำ
ครับ โอ้ โห
ฉันอยากเป็นขั้นนี้แล้วจ้ะ
อยากเป็นขั้นนี้ใช่ไหมโอ้ยมีเด็ดกว่านั้นอีกคุณเล้งครับช่วยอ่านประกาศทีครับ
ถ้าอยาก นี่เลยครับบริจาค 10,000 บาทจะได้เกิดเป็นเทวดาระดับด็อกเตอร์เทพฉลาดความคิดดีเยี่ยมและสามารถหยั่งรู้ฟ้าดินอากาศและมหาสมุทรได้อย่างดี
ด็อกเตอร์เทพสา
สาธุ
ธุ
เดี๋ยวจะ
เอาคุณยาย
ครับยายครับ
คือว่า
เชิญครับ
ไอ้เงินบุญของยายที่ทำเมื่อวานอ่ะ <laughs> ยายขอคืนก่อนได้ไหมจ๊ะ
อ๋อเงิน
ยาย เอ๊ะไปขอคืนได้ไงเงินทำบุญแล้วเดี๋ยวบุญติดลบนะ
ผมว่าคืนให้แกไปเถอะแกคงหิวข้าวใช่ไหมยาย
โอ้ยเปล่าจ้ะคือว่ายายจะเอาเงินเนี่ยนะไปเป็นค่ารถแล้วก็ไปจำนองที่แล้วก็จะเอาเงินนั่นน่ะมาทำบุญที่นี่จ้า
โอ้
ยายผมว่ายายเก็บตังค์ไว้ดีกว่านะค่าบ้านเลยนะจำนองเลยเหรอ
ย ไอ้นี่ขาดบุญยายอีกแล้วโอ้ยายครับไม่ต้องทำถึงขนาดนั้นก็ได้มารีบเอาเงินมันไปค่ารถให้ยายมาควักมาสัก20จะควักให้ก็ได้ช้าๆยายไปขายที่มาเลยนะยายนะ
จ้าจ้า ทูจ้าจ้าจ้าทูจ้าจ้า
<laughs> นะโอ้ไปไปไปโอ
จ้า ไป้
เอาพวกเราสาธุคุณยายหน่อย
จ้า
สา
สาธุ เอาละครับพ่อแม่พี่น้องเชิญได้เลยครับไม่ต้องแซงคิวกันค่อยๆทยอยกันมาหย่อนนะครับครับนะครับเชิญเลยครับ
เชิญครับ เชิญครับ มีเท่าไหร่
คุณพี่สมพงษ์คุณพี่สมพงษ์50 บาทครับสาธุ
จ้าขอบใจจ้า นี่เนน พักนี้นะฉันเห็นหลวงตานะทำท่าลุกลิกร้อนๆยังไงก็ไม่รู้ว่าแบบนี้ป่ะที่เขาเรียกว่าผ้าเหลืองร้อนน่ะ
เฮ้ยยอดไม่ถึงขนาดนั้นหรอก หลวงตาท่านน่ะตัดหมดแล้ว
เหรอ
นักบวชด้วยกันย่อมเข้าใจกันดีเว้ย
นี่แสดงว่าเนนกับหลวงตาเนี่ยระดับเดียวกันเลยใช่ไหมครับเนี่ย
<laughs> ข้าก็รอโอกาสนั้นน่ะถ้าท่านอาพาธเมื่อไหร่ล่ะข้าจะได้ครอบครองไอ้ยอด ให้เคิร์มซะยาวหาเรื่องซะไอ้นี่
แล้วตกลงเนี่ยลูกหลวงตาอายุเท่าไหร่แล้วครับ ฟังดูเหมือนว่ายังเด็กๆอยู่เลย
ไม่น่าจะเด็กนะ เพราะว่าหลวงตาบวชมาร่วม20 พรรษาแล้วอะโตแล้วมั้ง
ตกลงนี่ไม่มีใครเคยรู้ประวัติของท่านเลยเหรอคะ
ท่านมาจากที่อื่น ไม่รู้ว่าท่านเป็นใคร รู้แต่ว่าท่านน่ะปฏิบัติธรรมดีน่าเคารพ
เฮ้ย หรือว่าที่หลวงตาหนีมาบวชเพราะว่าติดหนี้ไงไม่มีตังค์ใช้หนี้เลยหนีมาบวชนะ
หรือไม่ก็หนีคดี ฆ่าข่มขืน เผาทั้งครอบครัว
ใช่ไหมหมวด
หรือไม่ก็โดนไล่ออกจากวัดเพราะหมิ่นประมาทเจ้าอาวาส
ถูก
หลวงพี่ก็ได้แต่ห่วงคนอื่น ลูกกำลังจะเป็นจะตาย หลวงพี่ไม่เคยดูดำดูดีเลย
เย็นไว้นะโยมมันอยู่
พ่อแม่พี่น้องชาวตลาดที่รักทั้งหลายนะครับด้วยผลแห่งการทำบุญของคุณพี่ห้อยหอมสนิทในครั้งนี้ทำให้คุณพี่อ้อยเนี่ยนะครับได้บุญได้กุศลบริจาค3 บาทได้ไปถึงขั้นอุดมเทพสาธุ
แล้วลูกฉันจะสอบหมอสอบได้แพทย์ได้หรือเปล่า
โอ้ยแค่หมอบนโลกนี่มันธรรมดาไปบริจาคขนาดนี้ต้องเป็นถึงหมอสวรรค์หมอเทวดาสา ธุ
พระคุณขอให้ลูกฉันสอบหมอได้ด้วยเถิด
โอ้
ทำแบบนี้มันจะถูกเหรอครับพี่
มันดูทำแม่งทำแม่งยังไงไม่รู้นะ
ขอโทษจ้า ยายนะเอาเงินมาทำบุญเพิ่มจ้า นี่เป็นเงินที่เอามาจากจำนองที่ดิน 50,000 บาท ยายขอทำบุญด้วยหมดเลยจ้า
ขอน้อมรับครับ คุณยายทองมา นัดทุ่งกระทิงของเราร่วมทำบุญบริจาค 50,000 บาทเงินจำนวนนี้ได้เป็นถึง อภิมหาดุษฎีบัณฑิตเทพครับสาธุ
ยาย
จ๋า
ยายเหลือที่อยู่ผืนเดียวยายเอาไปทำบุญแล้วยายจะอยู่ยังไงอะ
หนูจ๋า โลกนี้นะยายนะไม่หวังอะไรแล้วล่ะนะ ยายเนี่ยอยากขึ้นสวรรค์ชั้น อะไรนะ
อภิมหาดุษฎีบัณฑิตเทพ
อภิมหาดุษฎีบัณฑิตเทพจ้า
เก็บไว้เก็บไว้
ที่อดีตนายกทำแบบนี้เนี่ย ปรึกษาหลวงตาหรือยังครับ
อุ้ยหมดฉัดครับผมก็ทำตามที่หลวงตาบอกทุกอย่างเลยครับคือว่าผมไม่ได้ขายเครื่องรางแล้วก็ไม่ได้บังคับให้ใครมาทำบุญด้วยครับ
แต่การที่เสียไปบอกชาวบ้านว่าได้ขึ้นสวรรค์ชั้นนู้นชั้นนี้จากการทำบุญมันหลอกลวงนะคะ
ทับทิมจ๋าคืออาฉันไม่ได้หลอกลวงใครเลยนะไม่ได้ไปอะไรทั้งสิ้นเลยนะและที่สำคัญใครทำดีได้ขึ้นสวรรค์ไม่ใช่เหรอ
แต่มันไม่ใช่แบบนั้น
อ้าว ถ้ามันไม่ใช่แบบนั้นแล้วมันจะเป็นแบบไหนล่ะครับ
ก็เสียไปหลอกเอาเงินของยายมาหมดตัวแล้วก็บอกว่าได้ขึ้นสวรรค์อย่างเงี้ยมันไม่ถูกต้องนะคะ
ก็ไม่ได้บังคับให้เขาไปขายที่ให้หมดตัวนี่ครับตามกำลังศรัทธาผิดตรงไหนครับ
ระหว่างที่หลวงตาไปเยี่ยมลูกเนี่ยหลวงตาจะพักที่วัดประชาราษฎร์มีอะไรก็โทรไปนะเนน
ไม่ต้องห่วงหรอกครับเดี๋ยวผมรักษาการแทนให้
หลวงตาจะห่วงก็ไอ้เรื่องนี้แหละ
หลวงพี่คะรถพร้อมแล้วค่ะ
แล้วเนนช่วยดูแลผ้าป่าห้องสมุดด้วยนะ
หลวงตาพูดเหมือนจะไปนานแค่ 2-3 วันอย่างเงี้ย ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมดูแลได้
ยังไงหลวงตาก็รู้สึกผิดอยู่ดีเนี่ย ทั้งนั้นก็ลูกในไส้กำลังป่วย ทั้งนี้ก็เหมือนลูกที่กำลังอ่อนแอ
หลวงตาครับ หลวงตาครับเกิดเรื่องใหญ่แล้วครับเสียกับผู้ใหญ่ทับทิมกำลังจะตีกันอีกแล้วครับหลวงตาไปห้ามหน่อยครับ
ฮะ
ก็ผมบอกแล้วผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะผมทำอะไรผิดตรงไหนผมก็ทำตามขั้นตอนทุกอย่าง
แต่ผมว่าที่อดีตนายกทำแบบนี้เนี่ยมันก็เข้าข่ายหลอกลวงประชาชนนะครับ
มันไม่หลอกลวง ผมทำตามที่หลวงตาสอนทุกอย่างก็คือผมไม่ได้บังคับใครให้มาทำบุญผมบังคับใครมาทำบุญพ่อแม่พี่น้องผมบังคับใคร ผมบังคับพี่ไหมมันไม่มี ถ้าอยากจะจับผมนะหมวดนะหมวดก็ต้องไปจับไอ้พวกกล้วยร้อยหวีไอ้พวกหมูหน้า แมวไอ้พวกปลาไหลเผือกปากทูบกันเต็มอ่ะ
แต่ผมว่าทำอย่างนี้ก็ไม่ถูกอยู่ดีนะครับที่นายกมาเขียนเนี่ยจะได้ทำ10,000จะได้เป็นเทวดาระดับด็อกเตอร์และได้ทำบาทหนึ่งเนี่ยคงได้เกิดเป็นเป็ดใช่ไหมครับ
ไปคิดอะไรอย่างนั้นคนเราจะทำบุญนะมันอยู่ที่เจตนาผมเอาเงินไปใช้ประโยชน์จริง
แต่ผมว่านายกก็น่าจะมีเหตุผลบ้างนะครับ
เดี๋ยวทำงานด้วยกันทะเลาะกันทำไม
หลวงตาครับ อดีตนายกเลี่ยรายเงินชาวบ้านแล้วก็อ้างว่าใครทำบุญได้มากก็จะได้เป็นเทวดาขั้นเทพขั้นสูงอะไรก็ไม่รู้ครับหลวงตา
มีชั้นอภิมหาดุษฎีบัณฑิตด้วยนะคะหลวงตาเคยได้ยินหรือเปล่า
หลวงตาว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่เจตนาของผู้บอกนะเสีย
ใช่ครับหลวงตาครับมันเป็นเพียงแค่คำเปรียบเปรยเปรียบเทียบเฉยๆอย่างเงี้ยครับ
แต่เสี่ยสมบัติเน้นว่าใครทำมากก็ได้มากขนาดยายมาเอาที่ดินไปจำนองแล้วก็มาทำบุญมันถูกเหรอคะ
มันเป็นเรื่องของศรัทธาเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าใครทำบุญมากใครทำบุญน้อยใครได้มากได้น้อยอย่างของผมเนี่ยแป๊บเดียวเป็นแสนเนี่ยในตู้เนี่ยอ่ะผู้ใหญ่มีกี่ร้อย กำนันได้ถึงพันมันเนี่ย
เอาเฮ้ยหลอกด่ากันเนี่ย
เอา
เอา
ไม่ได้ด่า หลวงตาครับคือผมเนี่ยมีเจตนาดีนะครับที่เรี่ยรายเงินทุกสิ่งทุกอย่างมาเนี่ยต้องการที่จะไปซื้อหนังสือให้เด็กได้อ่านกันแทนเล่นเกมเนี่ยที่ผมผิดเหรอครับ
เอาละ หลวงตาจะบอกว่าบุญเนี่ยมันแปลว่าชำระ นอกจากการให้ทานแล้วยังมีการทำบุญอีกตั้ง9วิธีง่ายๆที่ไม่ต้องเสียสตุ้งสตางค์เช่นรักษาศีลสวดมนต์ทำสมาธิฟังเทศน์ฟังธรรมสั่งสอนคนอื่นนี่ก็เป็นบุญ
สาธุ
กล่าวคำว่าสาธุก็เป็นบุญเห็นคนอื่นเขาให้ทานทำบุญเรายินดีกับเขาแผ่เมตตาตัวน้ำอุทิศให้เขา ก็ได้บุญ แม้แต่คนที่เคยคิดผิดหลงผิดใดๆแล้วคิดใหม่กลับตัวกลับใจเป็นคนดีก็ได้บุญ
หลวงตาคะก็ถ้าอย่างนั้น ความเชื่อของคนที่ว่าถ้าทำบุญเยอะๆแล้วจะได้ขึ้นสวรรค์ชั้นสูงๆมันก็ไม่จริงสิคะท่านนายกสมบัติ
มันเป็นเรื่องของศรัทธานะ
เอาแล้ว ที่ดินของฉันอะ
เดี๋ยว หมวดดูดีๆ โอ้ ตาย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 
แ
แม่เสียนี่เก่งจริงๆนะ ชอบทั้งแต่เรื่องยุ่งๆเนี่ย
โอ้โห ผมมันเป็นคนไม่ดีผมมันมีชนะติดหลังทำนิดทำหน่อยทำอะไรก็ผิดหมดนะไม่เคยถูกอะไรกับเขาหรอกไปดีกว่า
ยอดตามไปดูเน้นตามไปดูสิ
โอ้ยอะไรนักหนาวะเนี่ยเอ้ย
เสร็จธุระยังคะหลวงพี่ จะได้นิมนต์ไปเยี่ยมลูกอะค่ะ
ก็ยุ่งอย่างเงี้ยจะทิ้งไปได้ยังไง เอาไว้ หลวงพี่ตามไปวันหลังก็แล้วกันนะ
หลวงพี่ก็ได้แต่ห่วงคนอื่น ลูกกำลังจะเป็นจะตาย หลวงพี่ไม่เคยดูดำดูดีเลย หลวงพี่
จงเรียนรู้ที่จะอดทนและรอคอย ความดีอาจเห็นผลช้า แต่คุ้มค่ากับการรอคอยแน่นอน
หลวงพี่ช่วยมาดูใจลูกหน่อยไม่ได้เลยเหรอคะ
เดี๋ยวหลวงตาไปเดี๋ยวนี้
นี่ถ้าคนล้มและข้ามขนาดนี้ก็ไม่ต้องดีก็ได้เจตนาดีได้แล้วอ่ะฉันก็ถอนเงินทำบุญคืนแล้วเดี๋ยวเอาไปเปิดบ่อน
หน้าสิวหน้าขวานแบบเนี้ยหรือหลวงตาไป งานก็พัง
หลวงพี่โปรดคนทั้งโลกได้ แต่ลูกคนเดียวที่เขากำลังจะตาย หลวงพี่มาโปรดเขาไม่ได้เลยเหรอคะ
พี่แหม่มเป็นคน reuse แน่นอนค่ะ กระดาษเนี่ยเมื่อเราใช้ไปแล้วเราอาจจะใช้ไปด้านหนึ่งแล้ว อีกด้านหนึ่งเนี่ยเราก็สามารถที่จะกลับมาใช้ได้อีกนะคะ เห็นไหมคะ แค่นี้ก็ reuse แล้วค่ะ reuse ค่ะ
เย็นเย็นไว้นะโยมมันอยู่ที่ใจ ของโยม